ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้เลย ผมว่าทำงานมากกว่าทำงานเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ยเออเป็นเรื่องของการทำงานแล้วอาจจะยังไม่ เอ่อวิธีการหรือว่าสไตล์ความชอบต่างกันอะไรเงี้ยเออก็เลยอาจจะมีการ ผิดพลาด ทางเทคนิคเออน่าจะเป็นเรื่องทางเทคนิคเรื่องเรื่อง คือคนอ่ะพอมันอยู่ด้วยกันนะลิ้นกับฟันนะครับเออมันเหมือนเพื่อนกันงอนกันนะครับ ก็ต้องให้เวลา พอมันผ่านเวลาไปได้เนี่ยผมว่าทุกอย่างมันก็น่าจะโอเค
ก็พี่เต๋าได้มาปรึกษาพี่แท่งบ้างไหมคะหรือว่าพี่แท่งได้เป็นกาวใจให้ทั้งคู่บ้างไหม
ไม่มีเลยครับไม่ได้ไปเลย เพราะว่าโตหมดแล้ว ทั้งคู่ก็มีครอบมีเมียมีลูกแล้วเยอะมีกว่าผมอีก ผมเลยไม่รู้จะปรึกษาอะไร แต่ถ้าเขามาถามเนี่ยก็ต้อง ก็ต้อง คุยกับทั้งคู่อะครับ คุยทั้งคู่ว่าเอ่อตกลงมันเรื่องอะไรยังไง เรื่องอะไรกัน
ว่าพี่ทั้งสองคนแล้วเป็นเพื่อนกันมา
คิดว่า ก็คงเป็นเวลาเขาไปทัวร์คอนเสิร์ตไปร้องเพลง แล้วต้องไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอะไรเงี้ยนะฮะอาจจะมีอะไรที่แบบ ผิดใจกันหรือว่าแบบเฮ้ย อีกคนชอบอย่างหนึ่งอีกคนไม่ชอบอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยมากกว่า
แต่ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่นานที่สุดนะคะถ้าที่ทั้งคู่แบบมีงอนมีทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
คู่เนี้ยนะเชื่อไหม งอนกันมาตลอดแหละ จริง คือผมน่ะโตมาเขาทั้งคู่อ่ะเออก็จะแบบ คือสไตล์มันจะแบบเหมือนผมกับมอสอ่ะจริงๆบางทีก็จะมีแบบ เฮ้ยมอสเรื่องมากว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็อยากจะทำอย่างนี้มอสก็อยากอย่างนี้ผมก็มีก็มีงอนกันเพียงแต่ว่าเราอาจจะเป็นเป็นพี่เออแต่นั่นเขาเป็นเพื่อนกันเออ
ส่วนใหญ่เขาทำ
และผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็เขาดีกันครับ ไม่ต้องห่วง
ก็มีปากเสียงกันปกติอย่างนี้ว่า
ก็เป็นเรื่องความคิดต่อสู้กันเรื่องความคิดขัดแย้งกันเรื่องความคิดมากกว่า นะครับพอถึงเวลาหนึ่งเนี่ยที่มันที่มันจะต้องถึงความเป็นเพื่อนสุดๆแล้วเนี่ยผมว่าเขาคุยกันรู้เรื่องฮะ ครับ
ก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้เห็นเขากลับ
ใช่พวกเราพวกเราเป็นคนนอกนะครับ เอ่อก็คอยเอาใจช่วยเชียร์ก็พอครับนะฮะเดี๋ยววันหนึ่งเขาดีขึ้นมาเราไป เกิดไปแสดงความรู้สึกอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเสียเอง <laughs> ครับ